สวัสดีครับพี่น้องทุกคนทุกคนครับผมไปครับ เสาร์นี้ก็เหมือนเดิมครับผม ลงไปหายามเบ็ดเหยื่อปูน้ำกันครับ สิมีแต้มมีโตบอครับผมไปดุนน้ำกันครับ ไปครับ ฝนก็เที่ยวดีครับ น้ำกับเป่งออกอยู่บ่ได้เศร้าครับพี่น้อง ไปครับ จะมานบ่มาน ฝนขาดพุ่นนะครับจึงสิพาพี่น้องไปย้อนกบ อืม ปูตาย ยังยังครับ อ้าว โยกเจกเด้อพี่น้อง นี่แต้มแดกเข้าครับ นี่ นี่ บ่พลาดพี่น้องอืดต้นทอง เรียบร้อยแล้วหนึ่งแต้ม นี่ไง นี่ไง กีฬาแดนพานบดก นี่ครับพี่น้อง แต้มแรกครับงามๆเลยครับอ่าครับขอปลดกันครับ ก็ได้แต้มหนึ่งครับพี่น้อง ก็ที่เลือกมองไฟห้างเนี่ยครับ นี่เขาหน้าวานของพี่น้องครับพันนี่ เขาหน้าวานนี่ผมที่บ่ได้ใส่ปานใด มีแต้มอีกบ่ ยังเหลือครับ ยังเหลือครับ โอ้ บอลครับพี่น้อง โอ้ยหมื่นหมื่นหมื่นครับ ไปครับต่างส้มบรรยากาศทงไห้ทงหน้าเนาะพี่น้องเนาะ มือม้านมือบอครับแต่ก็ในรอบละตัวสองตัวอยู่ครับ พอได้ติดหมอติดไหไปให้แม่กินครับ ยังเหลือครับปูขึ้นสูงเอาลงน้อยน้อยหนึ่ง เหลือเบิดครับ ไปต้นทอง เพื่อนไว้อยู่พี่น้องแต้มสองแน่นอนครับนี่ นี่ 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 action โอ้ตัวงามเลยต้นทอง นี่ อืดเบิ่งเบิ่งเบิ่งต้นทองเบิ่งเบิ่งเหยียบเหยียบเหยียบอืดนี่ แต้มสองครับผม นี่พี่น้องเหยื่อปูเฮา ขั้นถือก็มีใส่งามๆแบบนี้แหละครับ แต้มสองครับ โอ้มันหมานนะครับพี่น้อง ครับไม้เฮา แจให้หน้าครับ โอ้ อ่าครับขอปลดกันครับผม ดุนน้ำกันต่อไปครับครับแต้มสองเฮาปลดนะครับผมเสียบเบ็ดไปคือเก่าครับผมนี่ครับแต้มสาม <laughs> อยู่ไกลๆกันนี่พี่น้องต้นทอง ต้นทองผ่านป่าด้วยลูกนี่ นี่เห็นไหมนี่ <laughs> นี่ เห็นไหม นี่กีฬาคือโบแดนมาเบิ่งก่อนพอนี่มองนี่นี่มันบ่ได้ยินบ่ นี่ครับพี่น้องแต้มสามเฮาครับ มันมันครับ นี่นะครับการหาอยู่หากินเฮามีมือมันมือบอเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะครับพี่น้องขอปลดกันครับผมครับผม พี่น้องสามแต้มไม่ได้ครับ สามแต้มนะครับพ่อแกงนะครับ เออมันหมาน มันหมานครับพี่น้องสามแต้ม อ้าวพี่น้องแต้มสี่ครับ นี่ นี่ครับแต้มสี่แต้มสี่ โอ้ เบิ้งดูเบิ้งเบิ้ง มันคือของไงสิ โอ้แต้มสี่พี่น้อง อ้าวขึ้นมาขึ้นมาต้นตองขึ้นมาขึ้นมา อ่ะขึ้นมาขึ้นไป โอ้ถืองูบอกกัดเบิ้งต้นทองเบิ้งลุกลุกลุกถอยถอยถอย ถืองูหรือปูกัดพี่น้องหรือปลากระใหญ่สวบบ่ครับนี่หาง นี่ครับ ห้อยงูบ่จักนี่ อ่ะครับพี่น้องขอปลดด้วยครับผม แต้มฟรีครับ ครับพี่น้องแต้มหาครับไปต้นทองถอยไปถอยไป นี่ครับพี่น้องนี่แต้มหาเฮา นี่ครับปลากระติมีตะดุนประมาณนี้แล้วพี่น้อง นี่ครับ นี่สวยๆงามๆเลยพี่น้องนี่ แต้มหาเหยื่อปูเฮาครับผมถือว่าบ่ขี้หายครับผม นี่ครับเหลือใส่ไปอีกอีกสามหลัง เดี๋ยวก็ขึ้นไปต้องผุนอีกสามสี่หลังครับผมอ่ะครับพี่น้องขอปลดด้วยครับผม ไปครับพี่น้อง เบ็ดลมๆอยู่ครับ ข้างหน้าครับ ข้างหน้าเบ็ดลมๆอยู่โอ้ตรงนี้ ปูขึ้นมาถึงพี่พี่น้อง หนามมันลงเพราะว่าเป็นหนามลงนะครับ ใส่ลงไปไปก่อน อ้าว ตายบ่พี่น้อง ขาวๆออกหลากนะครับตายอีนี้ครับผม อ่ะครับแต้มหกครับ แต้มหกพี่น้องตายด้วยครับ อ่ะครับขอปลดก่อนครับผม เบ็ดสิเบิดพี่น้องเหลืออยู่สามหลังดอนครับ โอ้ยังเหลือพี่น้อง ปูขึ้นสูงอ่ะเอาไว้ปลาคอใหญ่กระโดดสวบได้แบบนั้น มาต้นทองมา ไปครับพี่น้องหลังสุดท้ายครับ ตอนนี้เขาได้มาหกแต้มครับพี่น้อง ได้มาหกแต้ม ปลาคอก็จะประมาณใส่ปอกนี่แหละครับ อ่า เออ คุ้มครับพี่น้องมือนี้ หกแต้มตายตัวหนึ่งเป็นหาโตครับ โอ้เห็นแต่สายเขาผาดอยู่เทิงพุ่นครับพี่น้องกอเขาพุ่น นี่นะครับนี่ผมจะใส่น้ำน้ำไหลอย่างสิละครับพี่น้องนี่ เลือกใส่เอาห่างๆกับบ่ยังครับผมอาครับบอยู่ครับกินสวัสดครับผม อาครับไปไปสรุปแต้มพี่น้องเบิ้ง พี่น้องสำหรับเสาร์นี้ครับผม นี่ครับ หกแต้มครับผมยามเบ็ดกับต้นทองครับเหมือนเดิมครับผม นี่ครับหกแต้ม อ่าครับมันมานครับผม พอได้อัน ได้อยู่ได้กินนะเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับไม้ใส่เบ็ดเฮาตรงไห้ตรงหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยพี่น้องเด้อที่เข้ามารับชมครับผมที่เข้ามาคอมเมนต์ ขอบคุณทุกยอดวิวขอบคุณทุกอันคอมเมนต์พี่น้องขอบคุณทุกการติดตามครับผม ครับพออยู่พอกินนะครับอยู่อีสานบ้านนาของเฮาก็หาอยู่หากินแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ มือมันมือบ่มันครับผมอ่ะครับพอกันคลิปต่อไปครับผมก็หาอยู่หากินที่เก่าอยู่แหละครับผมสำหรับวันนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ